ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ดิฉันขึ้น Intro Fighting สมาชิกทุกคนมิตรรัก แฟนคลับทุกคนคงพอจะรู้ว่าต้องมีเรื่องที่มาไฟกันดิฉันมีข่าวจะมาแจ้งเตือนให้ทราบค่ะเดี๋ยวไปดูว่าข่าวอะไร ค่ะเพื่อนเราหลายคนที่เล่น Facebook ด้วยก็จะรู้ว่าใน Facebook เนี่ยดิฉันมี Facebook ที่ใช้ชื่อว่าบัวสายไฮแจ็คและดิฉันก็ บอกเสมอมาว่าคนที่เป็นคนสร้างเฟซให้หลังจากที่กลุ่มโดนยิงจนล่มแอดมินปลิวกันเกือบหมดดิฉัน มี3 Facebook ถูกยิงล่วงหมดทุกตัว สร้างใหม่ก็ไม่ได้สร้างใหม่ก็ไม่ได้หาคนอื่นมีหน้ากากขาวเคยสร้างให้ก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะคะจนในที่สุด สามีของนางก้อยก็สร้างเฟซให้อันหนึ่งชื่อบัวสายไฮแจ็คเนี่ยแล้วก็เป็นตัวที่ใช้มา ตลอดเป็นปีเหมือนกันค่ะเป็น2 ปีได้นะคะปี2 ปีได้แล้วแหละเฟซนี้ก็ใช้มาโดยที่ดิฉันก็ มีความวางใจคือไม่เคยเข้าไปเปลี่ยน เขาไม่ได้จดจำการเข้ารหัสไม่เคยเข้าไปเปลี่ยนไม่เคยไปอะไรเลยก็คือเขาให้มายังไงฉันก็เอาไว้อย่างนั้นแล้วก็ใช้ไปอย่างนั้นไม่คิดว่าจะต้องเปลี่ยนป้องกันเขามายึดคืนหรืออะไรยังไงวันนี้ดิฉันถูก ยึดคืนแล้วนะคะเมื่อเช้าดิฉันยังเข้าเฟซได้อยู่แต่ตอนนี้พอเข้าปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้แล้วดิฉันก็จะอย่างที่บอกคือจำอะไรไม่ได้ไม่ได้เก็บอะไรไว้เพราะไม่คิดว่าจะเล่นกันแบบนี้จริงๆมันทำให้นึกถึงว่าไอ้ไหลเนี่ยก็เคยทำกับพี่สาวอย่างนี้กับเพจขายผ้าเช่นกัน ดิฉันเลยต้องมาแจ้งเตือนว่า สมาชิกพวกเราใครที่เคย ส่งข้อมูลส่งอะไรไปหลังบ้านของบัวสายไฮแจ็คให้บล็อกหล่อนไปให้หมดนะคะตอนนี้ดิฉันเข้าเฟซนี้ไม่ได้แล้ว นางก้อยเอาคืนไปแล้วนะคะ นางก้อยเอาคืนไปแล้วถึงได้มี หลังบ้านที่ดิฉันคุยกันกับนางจุไรพร ตอนนี้ไอ้หลายออกมานั่งพูดว่าดิฉันเนี่ยเป็นนกหลายหัวอย่างนู้นอย่างนี้พยายามที่จะไปผูกมิตรกับสาวปาน อันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะและดิฉันก็เคยพูดมาก่อนด้วยตอนนั้นสาวปานในลูกสาวมีปัญหาเป็นอะไรที่ต้องไปฉีดยาทุก2 เดือน3 เดือนอะไรนี่แหละค่ะดิฉันก็เห็นว่าถ้าต้องไปอุดรมันจะลำบากมันก็ต้องใช้เงินเยอะหน่อยดิฉันก็กะว่าดิฉันเคยบอกก้อยไปว่าถามน้าต่ายให้ซิว่าน้าต่ายเนี่ยจะรับเป็นสะพานบุญให้ได้ไหมเอาเงินไปให้สาวปานสัก1,000 ก้อยก็ไม่เคยตอบอะไรมาจนกระทั่งดิฉันต้องไปถามกับ จุไรพรเองว่าฝากน้าต่ายได้ไหมรู้ว่าอยู่กันคนละฝั่งแต่ว่าคือที่เราช่วยเด็ก เพราะดิฉันมีพี่ชายที่พิการคล้ายๆกับเป็นอาการเดียวกันกับลูกสาวสาวปานดิฉันก็เข้าใจว่าคนเป็นแม่ที่มีลูกพิการต้องดูแลลูกพิการเขาหนักขนาดไหน ตรงจุดนี้ดิฉันแยกออกเหมือนกับเรื่องน้องเมฆนั่นแหละค่ะน้องเมฆดิฉันก็เคย ให้นางก้อยเนี่ยเพราะเงินดิฉันอยู่กับนางก้อย คือเอาไปฝากนางก้อยไว้เวลาจะทำบุญเขาจะเป็นคนจัดการให้นั่นก็เป็นต้องขอบคุณเขานะคะที่เขาเป็นสะพานบุญให้เขาก็ซื้อของซื้ออะไรส่งไปให้เมฆเหมือนกันดิฉันไม่ได้เคยคิดที่จะไปสอบถามอะไรเมฆไปอะไรยังไงเลย มีแต่ความหวังดีให้เท่านั้นตรงนี้เราแยกกันได้ค่ะ แต่ไอ้ไหลกับนางก้อยเอามาบิดเบือนไปเอาแคปเพราะว่าตอนนี้ยึดเอาบัวสายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ไปเอาตรงนี้มาได้ก็ไปเอามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยดิฉันพยายามติดต่อสาวปานอย่างนู้นอย่างนี้คืออยากจะเป็นสะพานทอดไปสู่สาวปาน เพื่อหาข่าวไม่ใช่เลย ตัวสาวปานเองก็เคยพูดบางทีเขาขึ้นไลฟ์แล้วก็พูดถึงเรื่องลูกเขาตอนที่เขาไปเฝ้าลูกที่โรงพยาบาลดิฉันก็ไปให้กำลังใจมันแยกกันคนละเรื่องค่ะดิฉันแยกได้ในขณะที่จุไรพรแยกไม่ได้บอกว่าอยู่กันคนละฝ่ายแล้ว แยกไม่ได้ ดิฉันว่าคนในความเจ็บป่วยหรือในความ อนุเคราะห์กันตรงนี้ฝ่ายไหนก็ฝ่ายไหนก็ยัง น่าจะช่วยกันได้อยู่ คุณถามสาวปานได้เลยว่าดิฉัน เคยไปหลังไมค์ดิฉันก็มีเฟซสาวปานถ้าดิฉันจะหลังไมค์อะไรจริงๆแต่ดิฉันไม่อยากจะไปโอนเงินอะไรให้อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นการไม่ดีแต่ถ้าดิฉันก็บอกอยู่เลยพรคือถ้าเอาไปให้ก็ไม่ต้องทำคลิปไม่ต้องเอาอะไรเดี๋ยวสาวปานจะโดนด่าว่าไปรับเงินอียานอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็แค่ ว่าดิฉันฝากมาเป็นช่วยค่ารถเวลาจะพาลูกสาวไปหาหมอแค่นั้นเองจริงๆค่ะ เอาออกมาประกาศว่าดิฉันเป็นนกสองหัวสามหัว จุดประสงค์ที่ต้องการพูดวันนี้ก็คือว่า เฟซบัวสายไฮแจ็คไม่ใช่ดิฉันอีกต่อไปแล้วนะคะ ใครที่เคยคุยหลังไมค์กับบัวสายไฮแจ็คให้บล็อกให้หมดลบให้หมดเพราะว่าตอนนี้เขาก็จะพยายามไปหาว่ามีใครมา พูดอะไรอะไรยังไงบ้าง ก็เป็นการมาหาข้อมูล ไอ้ไหลมันเคยทำกับพี่สาวมันอย่างนี้กับเพจขายผ้าเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้มันก็ให้นางก้อยแม่นอกไส้ของมันทำกับดิฉันนี่โชคดีมากดิฉันคิดอยู่ว่าสักวันหนึ่งจะต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นเขาจะต้องเอาคืนดิฉันเป็นแอดมินอยู่พอเริ่ม มีปัญหากับนางก้อยจริงๆ ดิฉันบอกแอดมินในกลุ่มเลยว่าปลดป้าออกจากการเป็นแอดมินถ้าเขามายึดคืนเมื่อไหร่แล้วก็เขาอาจจะถีบพวกคุณออกแล้วก็ล่มกลุ่มก็ได้ปิดกลุ่มล่มกลุ่ม คุณกู้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นปลดป้าออก ถ้าเขาได้ไปก็ได้แต่เฟซป้าไปอย่างนี้ไม่ได้อย่างอื่นเพราะฉะนั้นให้ปลดออกเลย นี่ดีนะคะว่าเขาปลดป้าออกไปแล้ว ป้าขอแค่สิทธิ์แค่ ไม่ต้องอนุมัติโพสต์เท่านั้นเองเวลาไปโพสต์แต่ป้าไม่ได้เป็นแอดมินมาพักหนึ่งแล้วเพราะกะแล้วว่า มาเกมนี้ต้องมายึดเฟซคืนและเข้าไปทำร้ายกลุ่ม นางก้อยทำได้หมดค่ะเพื่อไอ้ไหล ทำร้ายได้ทุกคนเพื่อไอ้ไหล ฉะนั้นใครที่เคยพูดเคยคุยกับบัวสายไฮแจ็คตอนนี้ไม่ใช่ดิฉันแล้วนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ถ้าช่วยกันรายงานเฟซให้ล่วงไปเลยก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเขา เล่นไม่ซื่อนะแบบนี้นะ เล่นไม่ซื่อนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็จะได้เห็นกันออกมาว่านางก้อยแม่นอกไส้กับไอ้ลูกชายนอกไส้สองคนเนี้ยมันเลวชั่วช้าอย่างไรได้เห็นกันชัดๆค่ะ